สวัสดีครับนักศึกษา ที่น่ารักทุกคนนะครับวันนี้ ก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับอีกหนึ่ง อี พี ของรายวิชาศาสนาและหน้าที่พลเมืองนะครับสคสองหนึ่งศูนย์ศูนย์สองนะครับโดยผมอาจารย์บัญชาแสงฟ้าครูกศนตำบลนะครับศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอเมืองชลบุรีนะครับวันนี้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเราก็ได้พูดถึงในเรื่องของ บทที่หนึ่งถึงบทที่สี่มาแล้วบทที่สามมาแล้วนะครับวันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของบทที่สี่นะครับเรามาดูเนื้อหา ในรายวิชานี้บ้างนะครับว่ามีอะไรกันบ้างในบทที่สี่นะครับ เริ่มบทที่สี่นะครับ หลักการสำคัญของประชาธิปไตยและคุณธรรมจริยธรรมค่านิยม ในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติและสามัคคีและปองดองนะครับเรื่องนี้ เราจะพูดถึง ข้อสำคัญนะครับหลักประชาธิปไตยคุณธรรมและก็จริยธรรมนะครับการอยู่ร่วมกันนะครับ อ่ะเรามาดูในเรื่องข้อที่หนึ่งพัฒนาการทางการปฏิรูปทางการเมืองเพื่อการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหลักการของการปกครองในระบอบประชาธิปไตย การปกครองในระบอบประชาธิปไตยเป็นระบอบการปกครองที่ประชาชนเป็นเจ้าของอำนาจในการปกครองประเทศเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนมีหลักการสำคัญคือ หนึ่ง อำนาจอธิปไตยเป็นของประชาชนอำนาจอธิปไตยเป็นอำนาจสูงสุดในการปกครองประเทศเป็นของประชาชนดังนั้นประชาชนจึงควรมีส่วนร่วมในการปกครองประเทศทั้งในด้านการเมืองเศรษฐกิจและสังคม อำนาจอธิปไตยประกอบไปด้วยนะครับอำนาจบริหารทำหน้าที่ในการบริหารประเทศให้มีความเจริญรุ่งเรือง อำนาจนิติบัญญัติทำหน้าที่ในการออกกฎหมายเพื่อใช้ ควบคุมความเป็นระเบียบเรียบร้อยในสังคม อำนาจตุลาการทำหน้าที่ ในการพิจารณาและตัดสินคดีความต่างๆให้เกิดความบริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับหลักนะครับของอำนาจอธิปไตยสูงสุดที่มีประชาชน มีส่วนร่วมในการปกครองประเทศนะครับก็จะมีด้วยกันสามหลักคือหลักบริหารนะครับหลักบริหารก็คือ พูดง่ายๆก็คือในส่วนของคณะรัฐบาลนะครับคณะรัฐบาลพออำนาจนิติบัญญัติก็ก็ในส่วนของรัฐสภานะครับก็จะมี บุคคลที่ต้องทำหน้าที่ตรงส่วนนี้แล้วก็อำนาจตุลาการก็จะเป็นหน้าที่ของศาล ต่างๆนะครับ ในไม่ว่าจะเป็นศาลรัฐธรรมนูญหรือศาลปกครองหรือศาลอะไรก็แล้วแต่นะครับที่มีหน้าที่ตรงส่วนนี้นะครับก็จะแบ่งออกเป็นสาม ในส่วนตรงนี้นะครับนักศึกษาก็สามารถที่จะไปดูเนื้อหาแล้วก็เพิ่มเติมในตรงส่วนนี้ได้นะครับ อ่ะต่อไปเรามาดูในเรื่องของหลักการสำคัญของการปกครอง ระบอบประชาธิปไตยนะครับหลักความเสมอภาคเนี่ย ทางการเมืองเนี่ยประชาชนทุกคนสามารถมีส่วนร่วมทางการเมืองได้อย่างเท่าเทียมกัน ทางโอกาส บุคคล สามารถจะได้รับการศึกษา การรักษาพยาบาลและการให้บริการจากภาครัฐอย่างเท่าเทียมกัน ทางเศรษฐกิจประชาชนทุกคนต้องไม่ถูกกีดกันในการประกอบอาชีพการประกอบ การต้องเป็นไปอย่างเสรีเป็นธรรมไม่มีการผูกขาดทางด้านการค้า นะครับอันนี้ก็คือหลักสำคัญของการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับก็มีทั้งทางการเมืองทางโอกาสแล้วก็ทางเศรษฐกิจนะครับ ระบอบการเมืองการปกครองในโลกปัจจุบันนะครับการปกครองระบอบประชาธิปไตยเนี่ยมีทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียนะครับเรามาดูในเรื่องของข้อดีกันก่อนนะครับข้อดีของ ระบอบ การปกครองในระบอบประชาธิปไตยนะครับประชาชนมีส่วนร่วมในการปกครอง ประชาชนมีสิทธิเสรีภาพความเสมอภาคเท่าเทียมกัน ประชาชนมีเสรีภาพในการใช้ความสามารถ แก้ปัญหาความขัดแย้งโดยสันติวิธีอันนี้ก็คือข้อดีนะครับพอมาดูในส่วนในเรื่องของข้อเสียบ้าง เกิดความล่าช้าในการตัดสินใจ เกิดความเหลื่อมล้ำในสังคม นะครับแล้วก็ใช้งบประมาณมากในการจัดการเลือกตั้งนะครับเมื่อเร็วๆนี้พวกเราก็ที่ผ่านมานะครับก็ได้มีการเลือกตั้งไปในระดับ ในระดับประเทศนะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่ การปกครอง ในระบอบประชาธิปไตยที่จะต้องมีนะครับพวกเราก็ ไปศึกษาแล้วก็ศึกษาแล้วค้นคว้าดูเพิ่มเติมได้นะครับ ต่อไปเรามาดูในเรื่องที่สองนะครับการมีส่วนร่วมทางการเมือง และการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับความหมายของการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยหมายถึง การที่กลุ่มประชาชนหรือขบวนการที่สมาชิกของชุมชน ที่กระทำการออกมาในลักษณะการทำงานร่วมกัน ที่แสดงให้เห็นถึงความต้องการ ร่วม ความสนใจร่วมและมีความต้องการที่จะบรรลุถึงเป้าหมายร่วมกันทางเศรษฐกิจสังคม และก็การเมืองนะครับก็อันนี้ก็คือความหมายของการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนนะครับรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้ให้สิทธิประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมใน ทางการเมืองดังนี้นะครับก็จะมีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งมีสิทธิ์จัดตั้งพรรคการเมืองมีสิทธิ์ เข้าชื่อเสนอกฎหมาย สิทธิออกเสียงประชามติ สิทธิการที่การมีส่วนร่วมในกระบวนการแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับสิทธิการมีส่วนร่วมของประชาชนในการปกครองท้องถิ่นนะครับสิทธิ ตรวจสอบองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญสิทธิสมัครรับ เลือกเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือสวนะครับตรงส่วนนี้ก็คือรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับก็มี ดังนี้นะครับนักศึกษาก็สามารถไปดูนะครับว่าสิทธิของ พวกเรามีอะไรบ้างนะครับนักศึกษาก็สามารถที่จะดูตรงนี้ได้นะครับ บทที่ห้านะครับเรื่องสิทธิมนุษยชนนะครับสิทธิมนุษยชนนะครับเราก็ จะมีสิทธิมนุษยชนหมายถึงสิทธิที่มีตามธรรมชาติซึ่งติดตัวมนุษย์มาตั้งแต่เกิด โดยมีความเป็นสากลและมีการรับรองไว้ในปริญญาสากลว่าด้วยสิทธิมนุษยชนนะครับสิทธิเสรีภาพหมายถึงสิทธิและเสรีภาพที่มีการบัญญัติรับรองไว้ในกฎหมายของแต่ละรัฐว่าประชาชนจะมีสิทธิและเสรีภาพในเรื่องใดมาก นะครับไม่ว่าจะมากหรือน้อยเพียงใดขึ้นอยู่กับบริบทของสังคมประเทศนั้นๆนะครับอันนี้ก็คือสิทธิมนุษยชนแล้วก็สิทธิเสรีภาพนะครับของ อ่าของประชาชนในแต่ละบริบทของแต่ละสังคมแต่ละประเทศนะครับหลักการสำคัญสิทธิมนุษยชนนะครับก็ จะเป็นวงล้อนะครับนักศึกษาสามารถที่จะดูได้นะครับศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์นะครับมีความเสมอภาคไม่เลือกปฏิบัติเป็นสากลไม่สามารถถ่ายโอนกันได้ แบ่งแยกไม่ได้นะครับอันนี้ก็คือหลักการสำคัญของสิทธิมนุษยชนนะครับนักศึกษาก็สามารถดูนะครับว่าความเสมอภาคไม่เลือกปฏิบัติเป็นสากล ไม่สามารถถ่ายโอนกันได้ไม่ แบ่งแยกไม่ได้นะครับตรงส่วนนี้นักศึกษาสามารถดูได้เลยนะครับแล้วก็ คิดตามนะครับตรงส่วนนี้นะครับต่อไปเรามาดูในเรื่องของขอบเขตสิทธิมนุษยชนนะครับขอบเขตของสิทธิมนุษยชนเนี่ย ก็จะแบ่งย่อยออกได้ หลายๆสิทธินะครับ ในเรื่องของสิทธิทางการเมืองเนี่ย ก็ เช่นนะครับยกตัวอย่างนะครับการแสดงออกความคิดเห็นการแสดงออกเสรีภาพของสื่อเสรีภาพในการชุมนุมรวมกลุ่มการเลือกตั้งอันนี้เป็นต้นนะครับสิทธิทางการเมืองนะครับสิทธิทางสังคมก็ เช่นกำหนดวิถี ชีวิตทางสังคมได้รับการศึกษาประกันสังคมสุขภาพสวัสดิการทางสังคมนะครับอันนี้ก็คือสิทธิทางสังคมนะครับสิทธิทางวัฒนธรรมก็เช่นกำหนดวิถีชีวิตทางวัฒนธรรมนะครับการพักผ่อนวันหยุดนันทนาการนะครับอันนี้ก็คือสิทธิทางวัฒนธรรมนะครับสิทธิทางเศรษฐกิจนะครับก็การมีงานทำนะครับกำหนดวิถีชีวิตทางเศรษฐกิจอันนี้ก็คือในส่วนของอ่าทางเศรษฐกิจนะครับสิทธิพลเมืองสิทธิพลเมืองมีอะไรบ้างก็สิทธิในการ สิทธิในชีวิตและร่างกาย ความเสมอภาคทางกฎหมายการเลือกถิ่นที่อยู่นะครับอันนี้ก็คือขอบเขตของสิทธิมนุษยชนนะครับของอ่าของของประชาชนนะครับนักศึกษาก็สามารถดูตรงจุดนี้ได้นะครับ ต่อไปบทที่หกนะครับ เรามาดูในเรื่องบทที่หกนะครับการมีส่วนร่วมในการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับต่อต้านการคอร์รัปชันนะครับต่อต้านคอร์รัปชันนะครับ ร่วมกันสู้กู้อนาคตนะครับเขาก็จะมีสัญลักษณ์ของเขานะครับก็จะเป็น รูป ตามที่นักศึกษาได้เห็นด้านหน้านะครับก็คือถ้าเห็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับก็คือการต่อต้านคอร์รัปชันนะครับ การขับเคลื่อน การป้องกันและการต่อต้านการทุจริตโดยการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนและองค์กร ชุมชนนะครับถ้าภาคประชาชนเนี่ยก็ประชาชนเป็นผู้กำหนดเป้าหมายในการเฝ้าระวังความเสี่ยงการทุจริตและแจ้งเบาะแสต่อหน่วยงานรัฐหรือหน่วยงานที่ตรวจสอบนะครับ หน่วยตรวจสอบเป็นผู้กำหนดเป้าหมายโดยมีภาค ส่วนต่างๆ คิด ติดตามเฝ้าระวังความเสี่ยง การทุจริตนะครับตรงส่วนนี้ก็เป็นตัวขับเคลื่อนการป้องกันการทุจริตนะครับโดย โดยมีโดยมีส่วนร่วมของภาคประชาชนและองค์กรในชุมชนนะครับ หลักการของการเฝ้าระวังความเสี่ยงการทุจริต การเฝ้าระวังความเสี่ยงการทุจริตเป็นการทำงานเชิงบวกไม่ต้องรอให้มีเรื่องร้องเรียนแจ้งเบาะแส แต่เป็นการป้องกันและปราบปรามป้องปราม ยับยั้งไม่ให้เกิดการทุจริตมีหลักการสำคัญการเฝ้าระวังก็คือไม่จับผิด ไม่กลั่นแกล้งไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงนะครับอันนี้คือการเฝ้าระวังความเสี่ยงการทุจริตนะครับไม่จับผิดไม่กลั่นแกล้งไม่มีผลประโยชน์แอบแฝงนะครับตรงส่วนนี้นะครับ สุดท้ายสำหรับในรายวิชานี้นะครับแผนห้าด้านนะครับปฏิรูปประเทศด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับการมีส่วนร่วมของภาคประชาชน นะครับเปิดเผยข้อมูลข่าวสารนะครับก็พัฒนากระบวนการยุติธรรมนะครับสกัดกั้นการทุจริตเชิงนโยบายนะครับราชการโปร่งใสนะครับตรงส่วนนี้ก็จะมีหน่วยงานย่อยๆแยกให้พวกเราได้ดูด้วยนะครับการการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนเนี่ยพอชนะครับก็เป็นการปลุกพลังประชาชนนะครับ เปิดเผยข้อมูลก็จะมีปวชนะครับประชาชนเข้าถึงข้อมูลราชการได้พัฒนากระบวนการยุติธรรมปวชนะครับดำเนินคดีตามมาตรฐานเดียวอย่างรวดเร็วโปร่งใส ปวทนะครับก็คือการสกัดกั้นการทุจริตเชิงนโยบายนะครับแล้วก็ราชการโปร่งใสก็หน่วยงานที่เข้าไปเกี่ยวข้องก็คือปปทนะครับจัดทำกฎหมายการป้องกันการขัดแย้งผลประโยชน์อะไรประมาณนี้นะครับด้านแผนห้าด้านปฏิรูปประเทศ ด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะครับ สำหรับ ในวันนี้นะครับก็ จบ ในรายวิชาศาสนาและก็หน้าที่พลเมืองในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นนะครับสเสือคอควายสองหนึ่งศูนย์ศูนย์สอง ในวันนี้แล้วนะครับก็อาจารย์ก็มีเรื่องจะมาฝากแจ้งกับทางนักศึกษาทุกท่านนะครับกศนของเรานะครับได้เปลี่ยนจากกศน ไปเป็น นะครับศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับเปลี่ยนเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้นะครับหรือชื่อย่อ กรมส่งเสริมการเรียนรู้ก็คือส สเสือกอไก่รอเรือแล้วก็จุดนะครับอันนี้คือกรมส่งเสริมการเรียนรู้นะครับหลังจากนี้ไปเราก็ จะไม่ได้ยินคำว่ากศนเราแล้วนะครับก็จะได้เป็นใหม่ละเปลี่ยนเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้ก็คือจะโตขึ้นนะครับพวกเราก็จะโตขึ้นนะครับจากที่เราเคยมีเลขาเราก็จะมีอธิบดีนะครับหลังจากนั้น กรมส่งเสริมการเรียนรู้แล้วเนี่ยพอมาถึงกรมส่งเสริม การเรียนรู้ในระดับอำเภอเนี่ยจากเดิมเราจะใช้ กศนอำเภอเมืองชลบุรีนะครับก็จะเปลี่ยนเป็นศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอเมืองชลบุรีนะครับหรือชื่อย่อก็คือสศลาสเสือกอไก่รอเรือจุดอำเภอเมืองชลบุรีนะครับสมัยก่อนเราก็ จากเดิมเราก็จะเป็นกศนอำเภอเมืองที่เราติดปากกันอยู่นะครับว่า ตรงส่วนนี้ตอนนี้เราได้มีการเปลี่ยนแล้วนะครับเป็นกรมส่งเสริมการเรียนรู้นะครับแล้วก็กศนจังหวัดก็เปลี่ยนเป็น ส่งเสริมการเรียนรู้ในระดับจังหวัดนะครับอำเภอก็จะเป็นศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอ เมืองชลบุรีนะครับก็ นำข่าวมาแจ้งให้กับนักศึกษาได้ทราบเพราะหลังจากนี้ไปก็คือตั้งแต่วันที่สิบแปดที่ผ่านมานี้แล้วนะครับก็นักศึกษาก็อย่าลืมทบทวนบทเรียนกันนะครับแล้วก็นักศึกษาสามารถเข้าไปดูใบงานใบความรู้ คลิปต่างๆของทางกศน.อำเภอเมืองชลบุรีเราได้นะครับก็ยังเป็นชื่อเก่าอยู่นะครับกศน.อำเภอเมืองชลบุรีเราได้นะครับก็สำหรับวันนี้ก็คงจะสวัสดีครับ